ในบทนี้นะครับเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 ของกระบวนการ STEAM Design Process นั่นก็คือการสร้างสรรค์ผลงานนะครับหลังจากที่เราได้ออกแบบกระบวนการและวางแผนมาแล้วว่าเราจะใช้วิธีการใดในการแก้ไขปัญหาของชุมชนนะครับของเรา ดังนั้นในขั้นนี้เราจะได้ลงมือปฏิบัติจริงครับ เราจะได้ลองทำนวัตกรรม หรือสิ่งประดิษฐ์ที่เราอยากจะทำนะครับหรือจะเป็นแนวคิดเป็น mind mapping ก็ได้นะครับผ่านทำตามแผนที่เราได้วางไว้นะฮะหลังจากนั้นเราจะนำไปทดสอบนะครับเพื่อหาความผิดพลาด หรือว่ามาดูว่าการแก้ปัญหาของเราเป็นไปตามที่เราต้องการหรือไม่ ในขั้นตอนนี้น้องๆทุกคนจะได้ใช้ทักษะกระบวนการการทำงาน การลงมือทำการคิดวิเคราะห์ และการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้ทักษะที่มีอยู่ในตัวเองนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการสร้างสรรค์ผลงาน และเอาผลงานมาแชร์กันในขั้นต่อไปนะครับ